ศาลฎีกานักการเมืองออกหมายจับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังเบี้ยวไม่มาตามนัดพิจารณาคดีสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเพื่อสอบปากคำให้การจำเลยคดีหมายเลขดำอม หนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกห้า ที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งและปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรณีเมื่อช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยใช้อำนาจโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในขณะนั้นให้มาดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำโดยมิชอบทางนี้อัยการสูงสุดนำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาพิจารณาแล้วมีคำสั่งประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาตามพรบว่าด้วยพิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด และได้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยทราบโดยพิธีปิดหมายและประกาศที่หน้าศาลฎีกาและนัดพิจารณาคดีครั้งแรกวันนี้ครับสำหรับวันนี้ผู้รับมอบอำนาจโจทก์มาศาลนะฮะส่วนจำเลยไม่เดินทางมาศาลด้วยตัวเองซึ่งล่าสุดนะครับผมทางอัยการโจทก์ได้แถลงว่าปัจจุบันจำเลยไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดในทางการเมืองกรณีจึงไม่จำเป็นมีคำสั่งเกี่ยวกับการยุติปฏิบัติหน้าที่ของศาลอีกต่อไปซึ่งศาลได้มีการวิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยมิได้มาศาลตามนัดหมายโดยไม่แจ้งเหตุขัดหรือร้องขอเลื่อนคดีแต่อย่างใดโดยพฤติกรรมนี้ครับผมเป็นพฤติกรรมหลบหนีจึงให้ออกหมายจับจำเลยตามพรบว่าด้วยพิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด วรรคหนึ่งรวมทั้งนี้ครับการที่จำเลยมิได้มาศาลตามนัดให้ถือว่าจำเลยให้การปฏิเสธตามพรบว่าด้วยการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสาม วรรคสาม ตอนท้ายขณะที่ทนายจำเลยแถลงครับขอยื่นคำให้การเพิ่มเติมเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ศาลอนุญาตตามขอและนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองแหละครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ